Burası neresi? ที่นี่คือที่ไหนคะ โรงพยาบาล
เหมือนโรงพยาบาล
Evet เพราะฉะนั้นตอบว่า Burası
ฮาสตาฮาส
Hasta
ฮาสตาเน
Hastane Burası hastane
ฮาสตาเน
อือฮึที่นี่คือทะเลค่ะ Burası neresi? ได้ไหมคำศัพท์คำว่าทะเล Burası เคยเจอไหมเหมือนยังไม่ผ่านเลยนะคำศัพท์คำนี้ยังไม่เคยผ่านหูเลย
ยัง
Deniz
ไม่
Deniz อ่าฮะ
โอเคดี
คำว่าทะเลในภาษาตุรกีคือ Deniz Burası deniz Evet อ่ะเพิ่งเจอมันครั้งแรกนะ
ดี
เพิ่งรู้จักศัพท์คำนี้เป็นครั้งแรกนะ Deniz แปลว่าทะเลค่ะ ต่อมาอ่าอันนี้คาเฟ่ค่ะ คาเฟ่ Burası neresi ร้านกาแฟ
คาเฟ่
ร้านกาแฟก็คือคาเฟ่เนาะ
คา
เพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่า Burası
คาเฟ่
Kafe Evet ต่อมาอันนี้ค่ะ Burası neresi ร้านขายยาค่ะ
ขายยา
ร้านขายยาได้ไหม
ฟาร์มาซี
Pharmacy <laughs> ขอเป็นภาษาตุรกีได้ไหม คำว่าร้านขายยา Burası ก็คือ Burası eczane
เอ็กซาเน
Eczane ใช่ ถ้าหากว่าเรามาตุรกีนะคะ ที่ตุรกีเนี่ย ร้านขายยาเราจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันจะเป็นป้ายสีแดงๆ เขียนตัว A ตัว A ใหญ่นะคะ A ใหญ่แบบนี้
ค่ะ
ตัวแดงๆเลยค่ะ ใช่ ทุกร้านขายยาจะมีสัญลักษณ์ตัว A อยู่ ก็คือ Eczane นั่นเอง ต่อมา Burası neresi เป็นสถานที่นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจากรูปเนาะ น่าจะเป็นที่อิสตันบูล ถ้าหากว่าที่นี่เป็นอิสตันบูลเราก็ตอบว่า Burası
อิสตันบูล
อิสตันบูลถูกต้องค่ะ Burası İstanbul Evet อ่ะ มาดูตรงนี้บ้างคุ้นไหม Burası neresi <laughs> มีวัดพระแก้วอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ Bangkok เนาะ
ไทยแลนด์
Burası ไทยแลนด์หรือไม่หรือไม่ก็บอกว่า Bangkok Bangkok Evet ก็เวลาถามว่า Burası neresi อะไรพวกนี้นะเขาจะเป็นสถานที่ เวลาตอบก็จะตอบเป็นสถานที่ Burası อะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ถามว่าที่นี่ที่ไหนก็คือ Burası neresi Evet.